สวัสดีครับผม ChacoustiC นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน SOLO เพลงทะเลใจนะครับของคาราบาวนะครับผมเหมือนเดิมครับก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ E นะครับ ก่อนจะเข้า main solo หลักนะครับเราจะเล่นการ เล่นคู่ประสานเข้ามาก่อนนะครับก็คือเล่นเหมือนคล้ายๆ intro นะครับผมเพื่อนๆสามารถเอาตรงนี้ไปเล่น intro ได้เลยนะครับผม ผมไปเร็วนิดนึงนะค่อนข้างยาวนะครับ เล่นอย่างนี้นะครับ มาดูทีละวรรคนะครับวิธีจับนะครับให้เพื่อนๆจับตามผมเลยนะ นิ้วชี้สายหนึ่งช่องที่สี่นะครับ นิ้วกลางสายสองช่องที่ห้านะครับ แล้วก็นิ้วนางกดไปที่สายหนึ่งช่องที่ห้าครับผม ท่อนตัวอย่างผมจะใช้ pick สลับกับนิ้วนะครับแต่ว่าผมจะสอนเพื่อนๆใช้ pick อย่างเดียวนะเพราะไม่งั้นจะยุ่งยากเกินนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆดีดรวบลงไปนะครับสายสองสายหนึ่งนะครับรวบลงไปเลยให้โดนสองเส้นนะครับ พร้อมกับ พูลออฟนิ้วนางออกนะครับจะได้เสียงนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง อ่าเข้าใจนะครับ จากนั้นเพื่อนๆ กดนิ้วไปที่เดิมครับนิ้วนางนะแล้วก็ดีดหนึ่งครั้งสองเส้นนะครับ จะได้ ได้เสียงนี้นะครับอีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับต่อไป ตรงนี้จะเป็นคู่ประสานนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับนิ้วชี้สายหนึ่งช่องที่ห้าครับ แล้วก็สายสองช่องที่เจ็ดนิ้วนางให้เพื่อนๆดีดจากสายสองลงไปนะครับให้โดนสายหนึ่งด้วยนะ ดีดพร้อมกับสไลด์นะครับ คู่นี้นะครับ คู่นี้นะ จากสายหนึ่งนะครับสไลด์มาเป็นช่องที่เจ็ดสายสองจากช่องที่เจ็ดสไลด์มาเป็นช่องที่เก้าเดี๋ยวเล่นให้เห็นภาพนะครับ อ่าสไลด์มาแบบนี้นะ อ่าดีดจากสายสองลงมาให้โดนสายหนึ่งด้วยนะครับ อ่ารวมรวมกับวรรคแรกก่อนนะที่เราฝึกเมื่อกี้จะเป็นอย่างนี้นะ อ่าเห็นภาพนะครับอีกครั้งหนึ่ง อ่า เข้าใจนะต่อไป สายหนึ่งช่องที่ห้านิ้วชี้ครับ สายสองช่องที่เจ็ดนิ้วนางดีดหนึ่งครั้ง ต่อไปสายหนึ่งช่องที่สี่ นิ้วชี้นะครับแล้วก็ต่อไปสายสองช่องที่ห้านิ้วกลางดีดหนึ่งครั้ง อ่าตรงนี้จะได้ อ่าทีนี้ผมจะเล่นช้าๆนะครับให้ดูจะเป็นอย่างนี้นะ อ่าเข้าใจนะครับคล่องแล้วก็ค่อยเร่งความเร็ว อ่าอันนี้คือเท่ากับหนึ่งรอบนะครับ แต่เพื่อนๆต้องเล่นแบบนี้นะครับสองรอบซ้ำกันเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ ต่อไปรอบที่สอง อ่านี่คือสองรอบนะครับจากนั้นเราก็เข้าเป็นเมนหลักของโซโล่นะครับตรงนี้ผ่านนะครับเข้าใจนะ อ่ามาดูท่อนโซโล่หลักนะครับวรรคแรกเล่นอย่างนี้นะ อ่ะ เริ่มจากสายสองช่องที่เจ็ดนะครับสไลด์ไปช่องที่เก้านะครับ อ่าเข้าใจนะตรงนี้ ต่อไปเพื่อนๆเล่น pull off นะครับสายสองช่องที่เจ็ดนะ pull off ไปช่องที่ห้าครับจะเสียงนี้นะ เสียงนี้นะครับ ต่อด้วยสายสามช่องที่หก อ่าจะได้จะได้เสียงนี้นะครับรวมกัน เข้าใจนะครับ จากนั้นลงไปดีดสายสองช่องที่เจ็ด แล้วก็สายสองช่องที่ห้า อ่าวรรคนี้จะได้ อ่าเล่นเร็วๆก็จะเป็น อ่ารวมกันก็จะเป็น อ่าเข้าใจนะครับตรงนี้ผ่านนะ วรรคต่อไปนะครับ ช้าๆนะครับ อ่าแค่นี้ก่อนนะ อ่าเดี๋ยวแบ่งเป็นสองส่วนแล้วกันจะได้ไม่งงนะครับเอาส่วนแรกก่อนนะ สายสี่ช่องที่สี่ครับ ช่องที่ห้า ช่องที่หก อ่าตรงนี้เล่นติดกันเลยนะครับสี่ ห้า หกสายสี่นะ ต่อไปสายสามช่องที่สี่ สายสามช่องที่หก อ่ารวมกัน เข้าใจนะครับต่อไป สายสองช่องที่ห้าครับ สายสองช่องที่เจ็ดสไลด์ไปช่องที่เก้า สายหนึ่งช่องที่เจ็ดดีดสองครั้ง อ่าใช้เทคนิคการหยุดเสียงด้วยนะ รวมกัน อ่าวรรคนี้นะครับก็จะได้ช้าๆนะ คล่องแล้วก็ค่อยเร่งนะครับ เข้าใจนะครับ อ่าวรรคต่อไปนะครับ ท่อนนี้ผมจะแบ่งเป็นสองส่วนเหมือนเดิมนะครับทุกท่อนนะครับมันจะเล่นต่อเนื่องกันหมดเลยนะครับเพื่อนๆต้องฝึกช้าๆก่อนนะ เอาส่วนแรกนะครับเดี๋ยวแค่นี้นะ เอาสั้นๆก่อนนะครับ เพื่อนๆเล่น pull off นะครับสายหนึ่งช่องที่เก้านะครับ pull off ไปช่อง pull off ไปช่องที่เจ็ดนะครับ เข้าใจนะครับต่อไปสายสองช่องที่เก้า ใช้เทคนิคการหยุดเสียงให้สั้นด้วยนะครับ เข้าใจนะ ต่อไปลงไปสายหนึ่งช่องที่เจ็ดครับ วรรคนี้จะได้ อ่ามันจะมีการใช้เทคนิคหยุดเสียงเยอะมากนะครับตอนนี้นะ เข้าใจนะครับต่อไป อ่าเมื่อกี้จบตรงนี้นะ อ่าต่อไปสายหนึ่ง ช่องที่เก้าครับ ดีดใช้เทคนิคการหยุดเสียงให้สั้นนะ ต่อไป สไลด์นะครับ สายสามช่องที่เก้าสไลด์ไปช่องที่สิบสามเลยนะครับจะได้ถึงนี้นะ สไลด์เร็วๆนะครับ อ่ารวมที่ดีดครั้งแรกก็จะเป็น ต่อไปสายหนึ่งช่องที่สิบสอง ใช้เทคนิคการหยุดเสียงให้สั้นเหมือนเดิม รวมกันเป็น เข้าใจนะครับต่อไป สายหนึ่งช่องที่สิบเอ็ดครับ สายหนึ่งช่องที่เก้า แล้วก็ pull off ช่องที่สิบเอ็ดไปช่องที่สิบเก้าอ่าช่องที่สิบเอ็ดไปช่องที่เก้านะครับ อ่าได้ถึงนี้นะรวมกันก็จะเป็น อ่าเข้าใจนะครับ อ่าวรรคนี้ผมเล่นช้าๆก็จะเป็น อีกครั้งหนึ่ง อ่าเห็นไหมครับจะใช้เทคนิคการหยุดเสียงให้สั้นนะครับหลายตัวเลยนะครับโน้ตนี้นะ ถ้าเล่นแบบเร็วๆก็จะเป็น อ่านะครับทีนี้รวมกันวรรคนี้ทั้งสองทั้งสองชุดนะครับก็จะเป็น อ่าถ้าเล่นเร็วๆก็จะเป็น อ่าโอเคเข้าใจนะครับยากนิดนึงนะวรรคต่อไปนะครับมันจะเล่นติดกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูไปทีละวรรคนะเล่นอย่างนี้นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะ สายหนึ่งช่องที่สิบเอ็ดครับ ช่องที่สิบสอง ช่องที่สิบสี่ ช่องที่สิบสอง แล้วก็ช่องที่สิบสี่ รวมมันก่อนนะ อ่า ได้นะครับต่อไปดันสายหนึ่งช่องที่สิบสี่ครับดันขึ้นไปหนึ่งเสียงแล้วก็ใช้สันมือหยุดสายให้ให้เสียงมันหยุดนะครับจะได้เสียงนี้นะ เพื่อนๆดันขึ้นไปก่อนนะครับหนึ่งเสียงนะแล้วก็ใช้สันมือตรงนี้นะครับแตะสายลงไปให้เสียงมันหยุดนะครับ อ่า กะจังหวะให้ดีนะครับให้จังหวะที่มันขึ้นไปที่หนึ่งเสียงนะ อ่าหรือไม่ไม่ต้องเต็มเสียงก็ได้นะครับ อ่าประมาณนี้ก็ได้นะรวมกันก็จะเป็น อ่าเข้าใจนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเล่นมาให้ดูก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะครับผมเอาจากวรรคแรกเลยนะ อ่าเข้าใจนะครับวรรคต่อไปนะครับ ช้าๆนะ อ่าวรรคนี้จะเล่นต่อเนื่องกับที่เราดันสายเลยนะครับ อ่าให้เพื่อนๆเล่น pull off นะครับสายหนึ่งช่องที่สิบสี่ pull off ไปช่องที่สิบสอง อ่าเข้าใจนะครับ ต่อไปสายสองช่องที่สิบสี่ครับ สายหนึ่งช่องที่สิบสอง รวมมันก่อนนะ เข้าใจนะครับต่อไป สายสองช่องที่สิบสี่ครับ ช่องที่สิบสามช่องที่สิบสอง อ่าตรงนี้ดีดติดกันเลยสิบสี่ สิบสาม สิบสอง รวมกัน อ่าเห็นภาพนะครับไม่งงนะอีกครั้งหนึ่ง อ่าถ้าเล่นเร็วๆก็จะเป็น เข้าใจนะครับ ต่อไป สายหนึ่งช่องที่สิบสองครับ สายสองช่องที่สิบสี่ สายสองช่องที่สิบสอง จะได้ อ่าเข้าใจนะครับรวมกันวรรคนี้ช้าๆก็จะเป็น อ่าเห็นภาพนะครับเล่นเร็วๆก็จะเป็น อ่าฝึกช้าๆก่อนต่อไปวรรคสุดท้ายนะครับ ช้าๆนะครับ หาเพื่อนๆสไลด์สายสามช่องที่สิบสามนะครับสไลด์ไปช่องที่สิบเอ็ดนะครับ ใช้เทคนิค การดีดก่อนนะครับแล้วก็สไลด์ตามไปทีหลังนะ ต่อไป สายสามช่องที่เก้าครับ สายสามช่องที่สิบเอ็ด สไลด์ไปช่องที่สิบสาม อ่าวรรคนี้จะได้ อีกครั้งหนึ่งนะ อ่าถ้าเล่นด้วยความเร็วจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไป สายสองช่องที่สิบสองนะครับ สายสามช่องที่สิบสาม อ่าตรงนี้ผมมีเทคนิคให้เพื่อนๆจำเป็นคู่นะสายสองช่องที่สิบสอง สายสามช่องที่สิบสามอ่าคู่แรก เข้าใจนะครับต่อไปคู่ที่สอง สายสองช่องที่สิบสี่ แล้วก็สายสามช่องที่สิบสามอ่าคู่ที่สองจะเป็น รวมกันสองคู่ก็จะเป็น อ่าแบบนี้เข้าใจง่ายกว่านะครับ คู่แรก คู่ที่สอง แล้วก็ไปจบที่สายสองช่องที่สิบสองตัวสุดท้ายครับ รวมกันช้าๆนะครับก็จะได้ คล่องแล้วก็ค่อยเร่งความเร็วนะครับ อ่า นี่คือตัวนี้นะครับ อ่า จากนั้น ดีดสายสองช่องที่สิบสี่ครับ แล้วก็ค่อยๆสไลด์ออกไปนะครับ อ่า เล่นรวมกัน อ่า รวมกับวรรคแรกนะครับ ก็จะเป็น อ่า นี่คือท่อนโซโล่นะครับ เดี๋ยวผมเล่นมาจากต้นเลยทั้งหมดนะครับ ช้าๆนะ อ่า นี่คือท่อนโซโล่นะครับ เพลงทะเลใจนะครับผม เพลงนี้ค่อนข้างยาวนะครับ เพื่อนๆก็พยายามจำเสียงโซโล่ให้ได้ก่อนนะครับ อันดับแรกนะ ลองดูนะครับ ยังไงก็ฝึกให้สนุกแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ